มีความพยายามในการดับไฟอย่างเต็มที่นะครับใช้เฮลิคอปเตอร์มาช่วยดับไฟแต่เมื่อวานนี้ลมมันแรงก็ยังดับไม่ได้ชาวบ้านในพื้นที่สัตว์ป่าในพื้นที่เดือดร้อนหมดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ปฏิบัติการจะเริ่มต้นตั้งแต่เช้าอีกรอบหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ
มันก็เกิดเหตุจากฟ้าผ่าที่เขาชะพลูนะครับทำให้มามีเรื่องของไฟปะทุนะครับ
ริมริมเขาข้างล่างเนี่ยเป็นชาวบ้านอยู่เยอะ ทุกคนก็นอนมันก็ไม่หลับ ก็อยากให้ทางการมาช่วยนะ
ประมวลภาพมาให้ดูกันนะครับปฏิบัติการคุมไฟป่านครนายกคุณผู้ชมครับเพราะว่าหลังจากที่ไฟป่ามันเผาเขาชะพลูลามไปที่เขาแหลม ทั้งลูกเลยยังกับภูเขาไฟลาวาระเบิดโดยเฉพาะเวลามองตอนกลางคืนใช่ไหมครับล่าสุดนี้คุณผู้ชมดูกราฟิกแบบนี้เขาชะพลูกับเขาแหลมเนี่ย
ค่ะ
ไฟไหม้ความเสียหายป่าเจ็ดร้อยไร่ ไฟมันลามต่อไปที่เขาตะแบกกับเขานางดำนะครับคุณผู้ชมครับการปฏิบัติการดับไฟค่อนข้างยาก เนื่องจากว่ามันมีอุปสรรคหลายๆอย่างเกิดขึ้นคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระแสลมอันนี้เป็นภาพวันแรกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เขาแหลมนี่แหละที่ไฟไหม้ทั้งลูกเลยนะครับคุณผู้ชมทีนี้เอากลับมาดูสถานการณ์ในปัจจุบันดูภาพปัจจุบันหน่อยหลังจากที่ไฟ มันดับยากเนื่องจากว่าลมมันแรงจะดับจะดับเอ้าไฟพอลมเจอลมปุ๊บลุกขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วด้วยความที่ข้างบนเนี่ยเป็นทั้งป่าไผ่ ป่าหญ้าคาพอมันมีใบไม้แห้งด้วยไฟมันก็เลยลามไปเรื่อยๆนะครับเมื่อวานนี้อ่ะหนึ่งในความพยายามนี่อย่างนี้เลยเฮลิคอปเตอร์ที่จะมาดับไฟ
ค่ะ
เอามาจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงของกองทัพบกนะครับทีมยุทธศาสตร์เนี่ยเขาประสานกันแล้วเขาใช้ วิธีการตักน้ำเนี่ยมาจากแถวแถวโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ากับอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะครับคือเขาต้องมีการชี้จุดอ่ะตักน้ำขึ้นมาแบบนี้
อืม ค่ะ
แล้วต้องประเมินทิศทางลมเพราะ ปล่อยน้ำ ก็ต้องดูก่อนลมพัดทางไหน
อืม
อ่ะตั้งใจว่าจะให้ลงตรงๆถ้าลมพัดมาเอาปรากฏมันพาน้ำไปอีกมันเคลื่อนเป้าหมายที่มันเคลื่อนพิกัดปล่อยน้ำต่างๆต้องค่อนข้างแม่นยำนะครับหลังจากขึ้นบินได้แค่สองชั่วโมงเอาต้องหยุดอ่ะ
ลมแรงค่ะ และอากาศร้อนจัดด้วย ไฟก็ลามต่อนะคะ และสักพักหนึ่งก็จะมีฮอของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาอีกครั้งช่วงบ่ายสาม และต้องบอกว่าการบินช่วงนี้ต้องใช้นักบินที่มีความชำนาญสูงจริงๆ คือต้องบินฮอต่ำมากๆ เพื่อจะได้ดับไฟได้ตรงจุดเนี่ยค่ะ
ครับ
ทิ้งน้ำแบบนี้ค่ะ
อืม
จะเห็นว่าบินต่ำมากนะคะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บอกว่าคือกังวลเรื่องของทิศทางไฟ คือแนวโน้มขยับเข้าใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็ใช้เจ้าหน้าที่ ห้าสิบ กว่าชีวิตนะคะขึ้นยอดเขาตะแบกทำแนวกันไฟ ส่วนศูนย์ภัยพิบัติชาติพญาอินทรีก็นำทีมเข้าไปช่วยดับอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ระดมเครื่องสูบน้ำเลย สายส่งน้ำให้เจ้าหน้าที่ไปฉีดดับไฟในพื้นที่นครนายก ปฏิบัติการเมื่อวานนี้ยกเลิกตอน หกโมงเย็น ทีนี้ทุกคนอยากรู้มากสาเหตุไฟไหม้เกิดจากอะไร
ผู้ว่าครับเมื่อวานที่ผู้ว่าออกมาบอกแล้วเพราะว่าวันแรกเนี่ยบอกว่าสงสัยมีคนมือดี
ค่ะ ค่ะ
ไปเผาป่าแน่เลยสุดท้ายเมื่อวานผู้ว่าบอกอย่างนี้นะครับบอกว่ามันมีพายุฤดูร้อนฝนตกฟ้าผ่า พอฟ้าผ่าเปรี้ยงลงเขาชะพลูอ้าว
อืม
มันทำให้เกิดไฟป่าขึ้นมาทันทีแล้วหลังจากนั้นมันก็ลามไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งปฏิบัติการในเช้าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้นำฮอขึ้นอีกแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ภาพล่าสุดเห็นไหม
ค่ะ
เอาฮอขึ้นแบบนี้นะครับบรรทุกน้ำเที่ยวละ สามพัน ลิตรเข้าไปช่วยดับไฟบนยอดเขาตะแบกคือยอดเขาตะแบกเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าไฟยังมีอยู่ไหมไฟยังมีอยู่แต่ว่าสถานการณ์ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมครับไฟมันเบาลงมาทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า เนื่องจากตอนนี้เนี่ยไฟมันไม่หนักและก็มั่นใจว่าสามารถดับไฟบนยอดเขาตะแบกได้ภายในเช้าวันนี้ส่วนบรรยากาศที่สนามยิงปืนโรงเรียนนายร้อยจปรควันไฟเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
ค่ะ เจ้าหน้าที่สามารถดับไฟได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แล้วก็มีรายงานว่าเดี๋ยวช่วงสายท่านผู้ราชการจังหวัดนครนายกจะมีการประชุมสรุปผลการปฏิบัติงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมครับ ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านเนี่ยเราไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นหน่อยนะฮะหมู่สิบสามตำบลเขาพระมีพื้นที่การเกษตรติดอยู่กับเขาแหลม มีจุดที่ไฟป่ามันไหม้อยู่คือชาวบ้านกังวลบอกว่ากลัวไฟจะลามมานี่คือสวนผลไม้ทุเรียนส้มโอ ถ้าลามลงมานี่แย่เลยนะครับไหม้หมดนี่ก็ไม่ไหวนะ
อืม ค่ะ
พยายามฉีดน้ำป้องกันเอาไว้ส่วนชาวบ้านอีกคนนึงบอก เพิ่งจะมาซื้อที่ดินติดเชิงเขาหลายคนบอกเออซื้อที่ติดเชิงเขานะวิวสวยอากาศดีว่าไปแต่ชาวบ้านคนนี้บอกตกใจมากเลยโดยเฉพาะคืนแรกที่เกิดไฟไหม้ภูเขามองขึ้นไปคิดว่าภูเขาไฟ
ใช่ค่ะ
ลาวาถล่มแล้วก็มีเสียงไม้มันลั่นจากการที่ไฟมันติดตามต้นไม้ใช่ไหม ตอนนี้สิ่งที่กังวลก็คือความร้อนที่จะเพิ่มขึ้นและถ้ามีลมกลัวครับลมมันจะพัดโหมทำให้ไฟไหม้ซ้ำอีกรอบหนึ่งได้ครับ
ไม่เป็นเทือกเลยแหละ แล้วมันจบไม่ลงหรอกอันเนี้ยเพราะเขาเนี่ยมันต่อเนื่องกันไปตลอดเลย เนี่ยครูก็อยากเอาฮอมาเอาน้ำมา แล้วริมริมเขาข้างล่างเนี่ยเป็นชาวบ้านอยู่เยอะ ทุกคนก็นอนมันก็ไม่หลับ
แต่ข้างบนเนี่ย มันจะอันตรายมากกว่า เพราะว่ามันอยู่อยู่ข้างบนแล้วมันมีลมติดลมบนนะครับ ก็มีหน่วยดับเพลิงอะไรเตรียมรออยู่ครับ
เสียงสะท้อนชาวบ้านนะคะ ซึ่งนายกอบตเขาพระบอกว่าสิ่งที่กังวลตอนนี้มลพิษก็ตามมาเนาะเวลาที่มีไฟป่าแบบนี้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นสาธารณสุขจังหวัดไปดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงก็จะส่งไป หลังจากนี้ถ้าไม่คลี่คลายคงจะต้องจำเป็นอพยพออกจากพื้นที่ ก็มีการเตรียมสถานที่ไว้ที่วัดวังรีแล้วก็วัดเขาทุเรียนนะคะ ไฟไหม้แน่นอนกระทบคนแล้วสัตว์ป่าก็เหมือนกันค่ะ ชุดลาดตระเวนดับไฟป่าก็เนี่ยเปิดภาพนี้
โอ้ สัตว์ป่า
น่าหดหู่จริงๆเนี่ยบางตัวกอดกันตายแบบนี้เลยค่ะ
ครับ
แต่ว่ายังไม่เจอมีสัตว์ใหญ่ถูกไฟคลอกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำกันอย่างเต็มที่เพราะเขากังวลว่าถ้ามันลุกลามไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อืม
อันนี้สัตว์เยอะ มันก็จะมีความสูญเสียมากกว่านี้
ใช่
ตอนนี้ออกประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยแล้วนะคะ แล้วก็ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้วย เพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยนะคะ ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่นครนายกค่ะ
ครับ